รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ต้อน
ะ
ะ
รับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ The Gadget Studio นะครับ รายการที่จะมาอัปเดต gadget เจ๋งๆเทคโนโลยีล้ำๆนะครับ
อืม
แล้วก็นวัตกรรมใหม่ๆนะครับรับรองครับคุณผู้ชมดูรายการนี้ไม่ตกเทรนด์แน่นอนครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ อยู่กับพวกเราเป็นประจำเวลาใหม่แบบนี้นะคะ ทุกวันจันทร์เวลาบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองทางช่อง
จ้ะ อืม
Nation TV ช่อง 22 ค่ะ
ครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ หลายๆ คนมักจะมีปัญหาค่ะว่าโลกไอทีเนี่ยมันก้าวเร็วเกินไป
อืม
ใช่ค่ะและนี่เป็นศัพท์เทคนิคยุ่งยากตัดไป วันนี้มา
อืม
จ้ะ
คุยสาระไอทีกันแบบง่ายๆ
ง่ายๆ
นะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับช่วงแรกกันเลยค่ะกับช่วง
โอเค ครับ
Trendy ค่ะ
trendy ครับ
สำหรับช่วง Trendy นะคะ เราก็จะหยิบเอานวัตกรรมหรือว่า gadget ต่างๆ
อืม
ที่กำลังเป็นกระแสเนี่ยมาเล่าให้ฟัง
ใช่
ใช่แล้ว
วันนี้คืออะไรน้องนิว
วันนี้ต้องบอกเลยว่ามาเอาใจคนทุกๆ คนเลยค่ะเพราะว่า
อืม
ค่ะ
นวัตกรรมปัจจุบันเนี่ยนะคะ มันเข้าใกล้เรามากขึ้น
เอออืม
ค่ะ
ด้วยความที่อากาศบ้านเราเนี่ยมันเย็นมากจนเหงื่อตกเลยทีเดียวนะคะ
ขนาดนั้นนะคะ
ครับ
ก็เลยต้องมีตัวช่วยค่ะอย่างพัดลมนั่นเอง
ค่ะ
แต่ว่ามันต้องไม่ใช่ธรรมดาอยู่แล้วค่ะ
อะฮะ
จ้ะ
เพราะว่าเราเป็นพัดลมที่ไร้ใบนั่นเอง
แล้วมันจะเป็นยังไงอะน้องนิวมันจะใช้ยังไงอยากรู้
ค่ะ
อืม
ถ้าอยากรู้นะคะเดี๋ยวจะพาไปชมดีกว่าค่ะว่าเจ้าพัดลมไดซันตรงนี้จะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
ครับ
พัดลมไร้ใบไดซันนั้นนะคะ เป็นนวัตกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ถูกประดิษฐ์คิดค้นขึ้น โดยเจมส์ไดซันนักประดิษฐ์และวิศวกรชาวอังกฤษเมื่อ 5 ปีที่แล้ว โดยเจมส์ไดซันมีแนวคิดที่จะสร้างนวัตกรรมพัดลมในรูปแบบใหม่ ที่จะทำให้ลืมพัดลมในแบบดั้งเดิมกันไปเลย และนั่นนะคะก็เป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาพัดลมรูปแบบใหม่ เครื่องแรกของโลก ซึ่งก็คือพัดลมไร้ใบไดซันนั่นเองค่ะโดยนับจากนั้นเป็นต้นมาทางทีมงานนักพัฒนาและวิศวกรของไดซันเนี่ยก็ได้มีการพัฒนาพัดลมไร้ใบอย่างต่อเนื่อง มาจนถึงในปัจจุบันกับพัดลมไร้ใบรุ่นล่าสุด ที่กำลังจะมาแนะนำให้รู้จักกันในวันนี้ค่ะ จุดเด่นของพัดลมไร้ใบที่น่าสนใจอย่างแรกเลยก็คือ ด้วยความที่เป็นพัดลมไร้ใบไม่มีใบพัด ดังนั้นจึงทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องของความปลอดภัยของใบพัด และตะแกรงหน้าพัดลมในเวลาที่ใช้งานค่ะ เป็นการช่วยลดปัญหาเรื่องของอุบัติเหตุในการใช้งานพัดลมได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับบ้านที่มีเด็กตัวน้อย ที่กำลังอยู่ในวัยซนเป็นต้นค่ะ เรื่องต่อมาก็คือเรื่องของความไม่สม่ำเสมอของการกระจายกระแสลม ซึ่งบางครั้งนะคะหากมีการใช้ระดับความแรงของลมค่อนข้างเร็วและแรง อาจเจอกับปัญหาของเสียงที่ดังเพิ่มขึ้น และลมที่ไม่ได้กระจายอย่างสม่ำเสมอ แต่สำหรับพัดลมไร้ใบอย่างไดซันจะมีการใช้เทคโนโลยี Air Multiplier ซึ่งจะมีหลักการในการทำงาน โดยอากาศจะถูกดูดเข้าไปในเครื่องด้วยมอนิเตอร์ประสิทธิภาพสูง จากนั้นนะคะอากาศจะถูกดูดเร่ง ผ่านช่องวงแหวนที่อยู่ภายในหัวจ่ายลม กลายเป็นกระแสลมที่พ่นออกจากหัวจ่ายลม ที่สามารถกำหนดลมทิศทางลม กลายเป็นกระแสลมพ่นออกจากหัวจ่ายลมที่สามารถกำหนดทิศทางลมได้ อากาศที่อยู่รายรอบจะถูกดึงให้เข้ามาในกระแสลมนี้ด้วย ให้สายลมเย็นนุ่มนวลอย่างต่อเนื่อง มีการพัฒนาในรุ่นใหม่ให้สามารถทำงานเงียบขึ้นกว่าเดิม 75% ค่ะ แต่ยังคงให้ความแรงของลมเท่าเดิม โดยสามารถเลือกปรับระดับการใช้งานของความแรงลมได้ถึง 10 ระดับอีกด้วยค่ะ ส่วนจุดเด่นที่น่าจะถูกใจคุณแม่บ้านพ่อบ้านทั้งหลายอีกส่วนหนึ่งก็คือ ความสะดวกในการทำความสะอาด เพราะด้วยความที่ไม่มีใบพัดทำให้การทำความสะอาดตัวพัดลมทำได้อย่างง่ายดายเป็นอย่างมาก ใช้เวลาเพียงไม่นานก็สามารถทำความสะอาดได้ทั้งตัวเครื่องแล้วล่ะค่ะ
เป็นไงครับ เจ้าพัดลมตัวนี้เห็นไหมทำงานนี่เงียบ
ค่ะ
จริง
จริง
เงียบกว่าตั้ง 70 กว่าเปอร์เซ็นต์แน่
แล้วมันปลอดภัยนะสำหรับบ้านที่แบบอย่าง
มีเด็กน้อย
บ้านเรามีหลานอย่างเงี้ย
ใช
เด็ก่ก็จะแบบเอ๊ะใบพัดลมคืออะไรนะ
ชอบไปแย่
ขอจิ้มวิธี
เออ
ป้าเข้าไป
หนึ่งนิ้วแหวะเลยจ้า
อืมอันนี้นะคะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่มาช่วยให้เราใช้ชีวิตได้อย่างง่ายขึ้น
เออเห็นไหม
แล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
ใช่
ใช่
นั่นเองค่ะ
แล้วนะคะสนนราคาที่หมื่นกว่าบาท
ครับ
แต่ว่าก็อย่างที่บอกแหละ
จ้ะ
เรื่องของความปลอดภัยกับดีไซน์เนี่ยเขาได้นะคะถ้าเกิด
ใช่ เออ
จริง
ใครสนใจก็ลองไปดูกันได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ แต่ในช่วงนี้ไม่หมดเพียงเท่านี้
นะคะ
ใช่ยัง
ค่ะ
ยังมี gadget มาฝากกันอีกค่ะ
มี
เป็นเกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์นั่นเอง
จ้ะ
ใช่จริงๆต้องบอกว่าพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยเหมาะกับบ้านเรามากเลยนะ
อืม
เพราะว่าบ้านเราเนี่ยแดดแรงทั้งปีเป็น
อืม
ใช่
ประเทศรวยแดดมาก
อืม
จริง
จะบอกว่าต่อไปนี้เนี่ยเราจะมี gadget ที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ต้องง้อพลังงานไฟฟ้า จ่ายค่าไฟน้อยลง
อืม
เอาไปตั้งไว้
อืม
อืม
เฉยๆ ชาร์จแบตได้เลย
เออวันนี้มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
อะตัวแรก
มีลำโพงใช่ไหม
เป็นลำโพงเวลาจะชาร์จแบตเนี่ยชาร์จด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ได้
แล้วมีอะไรอีกคะ
จ้ะ
อืม
กันน้ำได้ด้วย
นี่
อืม
ตัวที่2ค่ะเป็นที่ล็อกจักรยานและหลายๆคนสงสัย
เออนะครับ
ใช่แล้ว
มันจะล็อกทำไม ใช้ล็อกธรรมดาไม่ได้หรอ
เดี๋ยวเราจะ
เออเดี๋ยวไป
เราต้องบอกว่า
มาไขให้ตอน
ดู
ล็อกมีความกิ๊บเก๋ยูเรกาต้อง
หลัง
อืมแต่สุดท้ายมีอีกหนึ่งอันมี
ติดตามนะคะ
ใช่
นั่นก็
หนึ่งอัน
ค่ะ เป็นที่ชาร์จสำรองนั่นเอง
คือ
หรือว่าที่ชาร์จที่มันเป็นแบบว่าชาร์จที่ไหนก็ได้
ใช่
มีพลังงานทุก ที
power bank อะไรอย่าง
่
เออ
นี้ ส่วน gadget ทั้ง 3 ตัวนี้จะมีความพิเศษยังไง และจะน่าใช้ขนาดไหนไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ครับ
แกดเจิตพลังงานแสงอาทิตย์ที่เอามาฝากกันตัวแรกนั่นก็คือโซระรุเกตกรูกัสลำโพงบลูทูธกันน้ำได้แข็งแกร่งทรหดจนแทบจะไม่มีทางพัง และสิ่งที่ฉลาดล้ำที่สุดของมันก็คือ มันสามารถถ่ายทอดเสียงเพลงนานนับ 8 ชั่วโมง จากการชาร์จพลังงาน 5 ชั่วโมง โดยตั้งวางให้มันรับแสงแดดเฉยๆ เอามันไปห้อยกับกระเป๋าเป้หรือเต็นท์โดยใช้ห่วงตรงด้านบนของตัวตู้ เพื่อสรรสร้างบรรยากาศแบบดนตรีกลางแจ้ง หรือจะใช้มันนะคะชาร์จแบตเตอรี่ให้กับโทรศัพท์มือถือ หรือแท็บเล็ตของคุณ ผ่านไมโคร USB ก็ยังได้ค่ะ Gadget ตัวที่ 2 ที่นำมาฝากนั่นก็คือ Skylock Bicycle Lock ที่ล็อกจักรยานรูปตัว D หรือที่เรียกกันว่า D-Lock ตัวนี้เนี่ยต้องการแสงแดดแค่ 1 ชั่วโมง เพื่อป้อนพลังงานให้กับฟีเจอร์เฉลียวฉลาดของมัน ให้สามารถทำงานได้นานถึง 1 สัปดาห์ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือผ่านบลูทูธหรือ Wi-Fi มันจะปลดล็อกโดยอัตโนมัติขณะที่คุณเดินเข้าไปใกล้ และส่งข้อความแจ้งเตือนให้คุณทราบ ในทันทีเมื่อมีใครพยายามตอกหรือกระทุ้งมันค่ะ เมื่อให้เจ้าตัวนี้รัดติดกับจักรยานของคุณ ตัว motion sensor ที่ติดตั้งในตัวจะตรวจจับแรงประทะจากการชน และแม้กระทั่งโทรเรียกรถฉุกเฉินถ้าคุณหมดสติ และสุดท้ายก็คือ Post Solar Charger แบตเตอรี่สำรองสำหรับโทรศัพท์มือถือนั้นนะคะ มีประโยชน์ดีอยู่หรอกค่ะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ชาร์จไฟให้กับตัวเองในยามที่คุณจำเป็นต้องพึ่งพามันจริงๆ แบตเตอรี่ลิเธียมขนาด 1,000 มิลลิแอมป์ที่ชาร์จไฟใหม่ได้ตัวนี้แก้ปัญหานั้นได้ค่ะ เพียงเอามันไปแปะติดกับหน้าต่างอะไรก็ได้ เพื่อดูดซับแสงจากดวงอาทิตย์ และเปลี่ยนเป็นพลังงานเพียวๆได้เลยแหละค่ะ
ยังไงครับทั้ง 3 ตัวนี้เจ๋งหมดทั้ง
ล้ำ
3 ตัวเลยตัวแรกลำโพง
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับตัวนี้นี่คือนอกจากจะชาร์จแบตด้วยพลังงานแสงอาทิตย์แล้วเนี่ยนะครับก็ยังสามารถกันน้ำได้ด้วย
อืม สุดยอด
อืม เจ๋งมากๆเลยทีเดียว
อืมนะ
ไม่กลัวน้ำไม่กลัวแดด ตัวที่2ค่ะเหมาะสำหรับคนที่ปั่นจักรยาน
อืม
คือหลาย ๆ คนปั่นจักรยานนี่คันเป็นแสน เพราะฉะนั้นค่ะตัวนี้ก็เลยถือว่าเป็น gadget ที่สำคัญ เวลามันทำงานมันจะทำงานร่วมกับสมาร์ทโฟนของเรา เวลาที่เราพกสมาร์ทโฟนเดินไปใกล้ๆปุ๊บมันจะปลดล็อกให้อัตโนมัติ
เออพอ
ไม่ต้องลงไปนั่ง
อืม
เดินเข้ามาใกล้ๆ <clears throat>
แกะแกะแงะแงะไม่ต้อง
เหมือนจะถึงจักรยานปุ๊บปลดล็อก
อา
ปึ้ง
เองเลยเออ
ถูกต้องค่ะแล้วบังเอิญมีคนมางัดแงะจักรยานของเรา
อืม
มันจะแจ้งเตือนทันทีไปยังสมาร์ทโฟนเลยนะว่า
อา
อืม
เฮ้ยตอนนี้จักรยานเป็นอันตรายรีบหยุดทำภารกิจส่วนตัวออกมาช่วยชีวิตจักรยานก่อน
เออ
เจ๋งมากๆนะคะแต่มีอีกหนึ่งตัวก็คือ
จ้ะ
ค่ะ
สุดท้าย
Port Solar Charger นั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คู่ควรกับทุกคนเลย
ครับ ครับ
เพราะว่านางคือที่ชาร์จสำรอง
ค่ะ
ที่สามารถเก็บไฟได้ถึง
อืม
1,000 มิลลิแอมป์เลยทีเดียวค่ะ
อืม
อืม
และก็สามารถชาร์จไฟผ่านโซลาร์เซลล์
ค่ะ
อืม
โดยการเอาตัวที่เป็นโซลาร์เซลล์เนี่ยไปติดตามหน้าต่างก็ได้กำแพงหลังคา
อืม เอาเป็นว่าเจ๋งทั้ง 3 ตัวแล้วกันนะครับแต่ว่าช่วงแรกของเราวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับเดี๋ยวพัก
ค่ะ
อืม
กันสักครู่ก่อนนะฮะเดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงต่อไปนะครับในรายการ
The Gadget Studio ค่ะ
The Gadget Studio ครับ
รวบรวมสุดยอดคอลเลกชันเทคนิคการถ่ายภาพฉบับสมบูรณ์แบบ ในรูปแบบดิจิทัลครั้งแรกจากนิตยสาร Digital Camera กับโปรโมชั่นพิเศษพิเศษ สามารถซื้อหนังสือในเครือ Pen Publishing ได้แล้วที่ www.ookbee.com หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Ookbee หรือ AIS Bookstore ได้ทั้งบน iOS และ Android ค่ะ
นับจากแหล่งวัตถุดิบ อีกหนึ่งแห่งการคัดสรรคุณภาพ ด้วยการใส่ใจในการผลิต ทุกความมุ่งมั่นทุ่มเทเพื่อเป็นอันดับหนึ่งของโลก TUF บริษัทคนไทย เจ้าของแบรนด์อาหารทะเลและทูน่าชั้นนำ Seafood CTUF
T3 นิตยสารชั้นนำระดับโลกเปิดประตูพาคุณก้าวสู่โลกแห่งอุปกรณ์ไฮเทค ที่มีการเปลี่ยนแปลงทุกวินาที ในรูปแบบดิจิทัลครั้งแรกจากนิตยสาร T3 สามารถซื้อหนังสือในเครือ Pen Publishing ได้แล้วที่ www.ookbee.com หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Ookbee หรือ AIS Bookstore ได้ทั้งบน iOS และ Android ค่ะ